หนาวหนาวจ้ะช่วงนี้อยู่ทุ่งนา ลมคักลมแน่เลย สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพ้อยามแลงๆเด้อจ้ะสาวอิ๋วสิพามาต้มก๋วยจั๊บจ้ะสาวอิ๋วได้ก๋วยจั๊บมานี่นี่จ้ะก๋วยจั๊บอุบลจ้ะ มื้อนี้สิพามาต้มกับหม้อน้อยเบิ่งจ้ะหม้อน่ารักแฮง นี่สาวอิ๋วมีหม้อน้อย สั่งหม้อน้อยมาจ้ะ เดี๋ยวสิต้มในหม้อนี้เลยง่ายสะดวก เครื่องเคียงใส่เองจ้ะนี่ มีซี่โครงหมูสาวอิ๋วต้มมาเปื่อยๆเลยจ้ะมีเลือดไก่มีหมูยอแล้วก็มีผักคะน้าจ้ะอันนี้มีผักชีหม้อเริ่มเดือดแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวอิ๋วสิเอากระดูกหมูลงก่อนใส่ลงไปตามใจชอบเลยจ้ะ ในซองก็สิมีเส้นจ้ะพริกจ้ะแล้วก็มีผงน้ำซุปจ้ะแล้วก็มีหอมเจียวแถมมาให้จ้ะในซอง โอ้ผงน้ำซุปเพิ่น เป็นตาเข้มข้นดีอยู่จ้ะ ใส่ผักคะน้าลงไปเลยจ้ะ เดือดได้ที่แล้วจ้ะ โอ้น้ำซุปนัวนัวจ้ะแซ่บแซ่บ ว้าว โอ้ยเป็นตาแซ่บแฮงจ้ะเทออกมาแล้ว น้ำซุปก็นัวนัวอันนี้สาวอิ๋วสิใส่ กะไอ้หอมเจียวจ้ะ โอ้ยหอมห่วยห่วยเลยจ้ะ สาวอิ๋วย้านบ่เผ็ดจ้ะสาวอิ๋วก็เลยไปหาบักพริกมาเติมอีกจักหน่อยเพิ่มความแซ่บจ้ะ โอ้ยช่วงนี้อากาศหนาวหนาว เข้าไปในบ้านก็ไกลเติบอยู่จ้ะเรือนอยู่กลางทุ่งก็ต้องสั่งมาไว้จั่งซี้แหล้วเนาะจ้ะอยากยามใดก็ต้ม มาจ้ะแซ่บๆนำสาวอิ๋วจ้ะ โอ้ยควนห่วยๆเลยจ้ะซดร้อนๆ โอ้ยลืม ลืมโรยผักชี ว่าอยู่ลืมหยัง เปิดประตูไว้ข้างหลังอ่ะลมพัด หนาวหนาวจะช่วงนี้อยู่ทุ่งนา ลมคักลมแน่เลย มีกระดูกอ่อนนำเนาะ